ประวัติพายรินรดาที่แท้เป็นหลานนักการเมือง ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์อีกครั้งหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีทริปไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันสำหรับคู่พระนางอย่างเจมส์มาและพายรินรดา โดยทริปเกาหลีเกาใจในครั้งนี้มีคู่ของณเดชน์ยาย่าไปด้วย และเมื่อที่ผ่านมาเจมส์มาเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพคู่กับพายลงในอินสตาแกรมส่วนตัว งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเปิดตัวหรือเปล่า ซึ่งสำหรับพายรินรดา ฝั่งคุณพ่อของเธอนั้นเป็นพี่ชายของตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนพายเป็นลูกคนที่สอง มีพี่น้องทั้งหมดสองคน โดยเธอนั้นมีพี่ชายหนึ่งคน เป็นนักแสดงเช่นกันก็คือณัฐวัฒน์แก้วบัวสาย ซึ่งสำหรับสาวพายจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาวิชาการละคร แล้วก็ยังได้เป็นผู้นำเชียร์ของคณะศิลปกรรมศาสตร์อีกด้วย ที่ก่อนหน้านี้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีข่าวลือว่าพระเอกอักษรย่อจอจานกำลังซุ่มคบหาดูใจกับนักแสดงสาวร่วมช่อง โดยคนเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่เจมส์มาแล้วก็พายเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนุ่มเจมส์ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่เป็นความจริง ทั้งคู่เนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ได้ร่วมงานกันในละครเรื่อง ชาติเสือพันมังกร แล้วก็มีผู้จัดการทีมเดียวกัน ก็เลยแบบว่าทำให้สนิทกัน แต่นอกจากนี้ล่าสุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ต้องรอติดตามกันต่อไป